สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้นะครับก็มีพระผงเศรษฐีมหาลาภนะครับ มาให้ชมกันนะครับ ก็เป็นซีลเดิมนะครับ ยังไม่แกะซีลนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ อันนี้เป็นขาวมวลสารนะครับพี่ๆ จะมีอยู่หลายแบบนะครับ มีขาวมวลสาร มีหลายๆเนื้อนะครับ วันนี้วันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับ ก็วันนี้ก็มีงานพุทธาภิเษกนะครับ รุ่นเสือพันหลังนะครับ อันนี้เป็นพระแจกนะครับ ก็เรามาชมกันนะครับว่าจะสวยงามแค่ไหนนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ชอบเรื่องโชคลาภนะครับ เรื่องมหาลาภนะครับ รุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าสะสมนะครับพี่ๆสำหรับใครที่ชอบด้านนี้นะครับ เรามาชมไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง แกะซีลเดิมนะครับ ผมก็เห็นพร้อมกับพี่ๆนี่แหละครับปึ๊บมานะครับ โอ้ครับ ได้เนื้อขาวนะครับ ได้เนื้อขาวนะครับ พี่ๆผมได้เนื้อขาวครับ ก็สำหรับผมผมถือว่าสวยนะครับ สวยงามครับ สวยงาม ด้านหน้าพิมพ์เหมือนกับพระอาจารย์ต้อมนะครับ วันนี้เนี่ยเป็นวันมงคลที่ดีนะครับ ก็ได้รับพระแจกนะครับ ข้างหลังนี้เป็น เลขของดวงเศรษฐีมหาลาภนะครับ ดวงมหาลาภนะครับ เลขมงคลนะครับ ดีมากๆเลยครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูเลขโค้ดนะครับ เลขโค้ดนี้น่าจะ 8495 หรือเปล่า ดูยากนะครับพี่ๆ เดี๋ยวใช้กล้องดีกว่าครับ ใช้กล้องดูช่วยนะครับพี่ๆ ใช้กล้องขยายดูช่วยนะครับ ถ้าเราดูด้วยตาเปล่าแล้วเราดูยากนะครับ พี่ๆ ต้องใช้กล้องครับ ต้องใช้กล้องช่วยนะครับพี่ๆ เราจะได้ดูไปพร้อมๆกันนะครับ เลข 84 45 หรือเปล่า เห็นกันไหมครับ เดี๋ยวผมดูฮะ เดี๋ยวผมดูนะครับ เลขโค้ด 84 เลขโค้ด 8495 ครับพี่ๆ ดูยากครับ แต่พอ เลขโค้ด 8495 ครับ 8495 นะครับ ดูยากนิดหน่อยนะครับพี่ๆ ครับ เลขโค้ด 8495 นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับพี่ๆ ยังไงก็ ได้แกะซีลมาดูแล้วนะครับ มาดูแบบชัดๆเลยครับพี่ๆ ครับ 8495 นะครับ ดูพระรุ่นนี้นะครับ คือพิมพ์หน้าคล้ายกับพระอาจารย์ต้อมมากๆนะครับพี่ๆ ขาวมวลสารนะครับ ติด พอมีติดมวลสารอยู่บ้างนะครับ ไม่ถึงกับติดเยอะนะครับ แต่ก็ติดอยู่ครับ ติดอยู่ ถือว่าใช้ได้นะครับพี่ๆ ก็สำหรับรุ่นนี้นะครับพี่ๆ ถ้าใครชอบนะ ถ้าใครชอบเกี่ยวกับด้านแบบดวงเศรษฐีหรือว่าด้านเนี่ยขอบๆติดเยอะนะครับพี่ๆเนี่ย ขาวมวลสารครับ มวลสารสูตรพระอาจารย์ต้อมนะครับ ติดขาวมวลสารนะครับ ด้านหลังนะครับพี่ๆ เป็นอักขระยันต์นะครับพี่ๆ อย่างนี้นะครับ โห มือผมสั่นเลยครับพี่ๆ เดี๋ยวผมตั้งสมาธิดีๆครับ มหาลาภนะครับ ติดมวลสารนะครับพี่ๆ โอเค เศรษฐีมหาลาภนะครับ ชื่อมงคลมากๆนะครับ อ๋อ ครับ สวยงามนะครับ พี่ๆ สวยงามครับ อันนี้เป็นขาวมวลสารนะครับพี่ๆ สำหรับผมนะ ผมถือว่าองค์นี้เลขสวยครับ เลขมงคล เลขสวยนะครับ แล้วก็ติดขาวมวลสารนะครับพี่ๆ ขอบๆ นี้ติดขาวมวลสารนะครับ มีของดีทีเด็ดนะครับ ที่ขอบๆ นะครับพี่ๆ โอ้ พระอาจารย์แบบว่ามอบทีเด็ดนะครับ ตรงนี้นะครับพี่ๆ ครับ เนี่ย ขอบๆ นะครับพี่ๆ ขาวมวลสารครับนะครับ เห็นมวลสารนะครับ เนี่ย ขาวมวลสารนะครับ นี่ครับ พระอาจารย์ซ่อนทีเด็ดไว้ให้นะครับ นะครับ นะครับ อีกข้างหนึ่งก็ติดขาวมวลสารนะครับ พระอาจารย์ซ่อนทีเด็ดไว้ให้นะครับ ถ้าผมดูด้วย คืออย่างนี้ครับพี่ๆ อันนี้ติดสีน้ำเงินมาด้วยนะครับ ผมไม่รู้ว่าสีน้ำเงินนี่คืออะไรนะครับ ดูไม่ออกจริงๆ นะครับพี่ๆ ว่าสีน้ำเงินที่เห็นอยู่ตรงแก้มเนี่ยคืออะไรนะครับ หน้าพระอาจารย์ชัดเจนครับ เลข code number ถึงจะดูยากแต่ก็ดูออกนะครับพี่ๆ 8495 นะครับ ผมถือว่าเลขทั้งสี่ตัวนี้คือมงคลนะครับพี่ๆ มีมวลสารนะครับ ติดนะครับ นี่ครับ ดีครับพี่ๆ พระผงเศรษฐีมหาลาภนะครับ สำหรับพี่ๆ ท่านไหนที่ชอบเรื่องโชคลาภนะครับ เรื่องมหาลาภนะครับ พี่ๆ นะครับ รุ่นนี้นะครับ ไม่ผิดหวังครับ ราคายังไม่วิ่งไปไกลนะครับ พี่ๆ ถ้าเห็นก็คือพี่ๆ สะสมไว้เลยนะครับ พี่ๆ สวยงามนะครับ ยันต์ข้างหลังนี่สวยงามครับพี่ๆ นี่ครับ องค์นี้มีของดีครับพี่ๆ องค์นี้ของดีครับ ติดของดี ติดมวลสารของดีมา ผมดูจากเลข code number เนี่ยผมก็พอรู้แล้วครับพี่ๆ เลข code number ที่มากับองค์พระเครื่องนี้ผมก็รู้แล้วครับ ของดีครับพี่ๆ องค์นี้ ขึ้นห้อยคอได้นะครับพี่ๆ แต่ว่าสีน้ำเงินตรงเนี้ยตรงแก้มเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรนะครับ แต่ว่าผมพูดตามตรงนะผม การแจกพระเครื่องนะครับ ในพิธีนะครับ ไม่มีใครล็อกตัวเลขหรือล็อกเนื้อได้นะครับ ว่าจะเป็นเนื้อเทาเนื้อดำนะครับ หรือเนื้อพิเศษอะไรต่างๆได้นะครับ คือแล้วแต่จะแจกแบบแรนดอมนะครับ แบบสุ่มแรนดอมไปเลยนะครับพี่ๆ องค์นี้ก็เลือกมาที่ผมนะครับ นี่ครับ พระเลือกเจ้าของครับ และพระเครื่ององค์นี้มาที่ผมนะครับพี่ๆ ก็เป็นพระที่น่าบูชานะครับ เก็บสะสมใส่กรอบห้อยคอได้นะครับพี่ๆ เป็นเกี่ยวกับเรื่องของมหาลาภโชคลาภนะครับ โชคดีนะครับพี่ๆ สวยงามมากๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ